พาทุกคนมาเที่ยวแฟรงก์เฟิร์ตในหนึ่งวันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสอย่างนี้เอิญแวะมาต่อเครื่องจากดูไบกับชิคาโกทุกคนพอออกจากสนามบินนั่งรถไฟเข้าตัวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตก็หลงจากทุกคนเลยป้ายไปเยอะมากสามสี่
อืม บัง อ่ะ ที่จริงมาก
สถานีก็ถึงนี่เลยไปเป็นครึ่งชั่วโมงจ้ะก็ต้องนั่งรถไฟกลับมาจ้า ส่วนอากาศของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตก็หนาวเย็นเหลือเกินเราเดินเที่ยวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตกันแบบสั้นๆ
อัน
แต่จุดมุ่งหมายของเราคือตลาดคริสต์มาสทุกคนเขาว่ากันว่าตลาดคริสต์มาสที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นตลาดที่เก่าแก่แห่งหนึ่งด้วยนะบอกว่าตลาดของเขากินพื้นที่ใหญ่มากๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงขาลากเลยแหละทุกคน
และ อีก จะ เดินจะเป็น
ส่วนเครื่องดื่มที่ขาดไม่ได้ก็คือไวน์อุ่นหรือ Glühwein เป็นไวน์ที่ผสมกับเครื่องเทศ
กลูว่า
คือต้องดื่มตอนอุ่นๆความหนาวได้อย่างดี
ดับ
ส่วน Currywurst ไส้กรอกเยอรมันไปกับเฟรนช์ฟรายและใส่ผงกะหรี่คือแซ่บมากๆใครสะสมแก้วก็เก็บไปได้เลย
ส่วน ราคาเครื่องดื่มรวมกับค่าแก้วแล้ว
ใครไม่อยากเก็บแก้วเอาโทเก้นไปคืนก็ได้เงินคืนนะหนึ่งวันในแฟรงก์เฟิร์ตจบแล้วทุกคน และอย่าลืมติดตาม Woody Dee Tae Teaw ด้วยนะทุกคน
บาย